กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมาติดตามเรื่องของการถือหุ้นสื่อ แต่ว่าเป็นประเด็นนะที่สืบเนื่องมาจากประเด็นนี้แหละนะครับ
ครับ
เรื่องของการถือหุ้นสื่อ
อืม
ก็คือเรื่องของการเปิดคลิปวิดีโอบันทึกการประชุมผู้ผู้ถือหุ้น ไอ ที วี นะครับ ซึ่งปรากฏว่าเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ไปตรงกับเอกสารบันทึกการประชุม ซึ่งปกติแล้วบันทึกการประชุมเนี่ยมันต้องคล้ายๆต้องถอดออกมาจากการประชุมเลยนะครับแทบจะเหมือนกับการพูดเลยนะ
อืม ครับ อืม ใช่ คืออย่างน้อยๆเนื้อหาจะต้องตรงกันเช่นข้อสรุปว่าถือหุ้นสื่อหรือไม่ถือหุ้นสื่อ
ตรงกันอ่า
ถ้าในคลิปหรือว่าในเนื้อหาของการประชุมบอกว่าไม่ถือ
อืม
ตัวรายงานก็ต้องสรุปว่าไม่ถือ ไม่ใช่ว่า
ถูกต้อง
ในคลิปแบบนึง แต่ว่าตัวเนื้อหาไปอีกทางหนึ่ง อันนี้ไม่ตรงกัน
อ่า มันไม่ควรจะไม่ตรงกันขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางพรรคก้าวไกลมีการเรียกร้องให้ ไอ ที วี เปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นแบบเต็มฉบับหรือว่าฉบับเต็มเพื่อให้สังคมได้มีส่วนร่วมในการเข้าไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็มั่นใจว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังสำหรับกรณีกรณีนี้นะที่ไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลนั้นจัดตั้งรัฐบาลด้วยนี่เป็นความเห็นของทางพรรคก้าวไกลนะครับโดยทางด้านของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับได้มีการ แถลงข่าวนะครับกรณีมีข้อมูลหุ้น
ครับ
ไอ ที วี หลังจากการรายงานข่าวโดยระบุนะครับว่ามีนัยสำคัญมากกว่า สอง ประการนะครับตามที่เขาได้อธิบายไว้ก็คือความขัดแย้งระหว่างคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับตัวรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัทในประเด็นนะครับว่า ไอ ที วี ยังดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ ซึ่งถ้าไปดูจากคลิปนะเกิดขึ้นหลังจากการรับสมัครการเลือกตั้ง ทางคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนนะในฐานะผู้ถือหุ้นถามว่าบริษัท ไอ ที วี มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อทีวีหรือไม่ จากนั้นนะครับทางประธานคณะกรรมการของบริษัทนะครับก็คือคุณคิมสิริทวีชัยนะครับในฐานะประธานในที่ประชุมครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ตอบอย่างชัดตามคลิปนะครับยืนยันตามนี้ว่า
อืม
ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดลงตามคลิปมันเป็นอย่างนี้
อ่า ถ้าใครฟังเสียงในคลิปเนี่ย
แบบนี้เลย
ข้อมูลคำตอบจะคือตามที่ว่าเลย คือยังไม่มีการดำเนินการไม่มีการดำเนินการใดๆรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน
อืม ครับ
อันนี้คือในคลิป
ถูกต้องแต่ปรากฏว่ารายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ ไอ ที วี กลับบันทึกไม่ตรงกับคลิปการประชุมเรียกว่าไม่ใช่ไม่ตรงนิดหน่อยนะ
อืม
ไม่ตรงกันค่อนข้างจะสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะโดยในบันทึกนะบอกว่านายคิมได้ตอบคำถามนายภานุวัฒน์ว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
หลังจากมีการจัดทำรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของบริษัทไอทีวีดังกล่าวออกมา นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ก็ได้นำเอกสารนี้ไปใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการยื่นร้องต่อกกต.ให้ตรวจสอบการถือหุ้น ไอทีวี ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ก่อนที่นายเรืองไกรจะไปยื่นร้องต่อกกต.นั้น นายนิกแสงสิรินาวิน ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครของพรรคภูมิใจไทย ได้โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ของตนเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของ ไอทีวี สองวันว่านักการเมืองที่กำลังถือหุ้น ไอทีวี เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีและมอบตัวกกต.ด้วยนะครับ หัวหน้าพรรคหนึ่งถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้น โพสต์ดังกล่าวทำให้เป็นที่น่าสงสัยว่ามีการวางแผนจะให้นายภานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้น ไอทีวี ที่ได้รับโอนหุ้นมาจากนายนิก และยังเป็นผู้จัดการคลินิกของครอบครัวของนายนิกด้วยนั้น ไปตั้งคำถามในที่ประชุมผู้ถือหุ้น ไอทีวี เพื่อต้องการให้ผู้บริหารของ ไอทีวี ตอบว่า ไอทีวี ยังดำเนินกิจการสื่อมวลชนอยู่ ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้เข้าข่ายการทำลายงานการประชุมผู้ถือหุ้นเท็จหรือไม่
อ่ะนอกจากนี้ข้อมูลสำคัญที่ได้จากคลิปในประเด็นที่สองเนี่ยก็คือความขัดแย้งระหว่างคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของปี หกหก ของ ไอ ที วี เมื่อ ยี่สิบหก เมษายนกับแบบส่งงบการเงินที่เรียกว่า สบชสาม
ครับ
ที่ ไอ ที วี เนี่ยไปยื่นกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม หกหก รวมถึงเอกสารงบไตรมาสแรกของปี หกหก ของ ไอ ที วี เขาบอกว่ามีข้อพิรุธ
อืม
ถ้าไปพิจารณาใจความสำคัญของข้อความที่ถูกเปลี่ยนแปลงตัวบันทึกการประชุมสักครู่ที่เราคุยกัน มีการแก้ไขคำตอบของนายคิมเนี่ยจากบอกว่าจะยังไม่ทำอะไรรอคดีความสิ้นสุด
ครับ
ไปแก้เป็นว่าตอนนี้บริษัทยังไม่ทำการใดบริษัทเนี่ยยังดำเนินการตามวัตถุประสงค์ และยังมีการส่งงบการเงินและเสียภาษี ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยไปแตะไปโยงกับเรื่องของการนำส่งงบการเงินที่ ไอ ที วี ต้องนำส่งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และเขาบอกว่าพึงยื่น ไปที่กรมเนี่ยก่อนเลือกตั้งแค่สี่วันเท่านั้น แล้วที่เขาไปตั้งข้อสังเกตคือวันที่ยื่นกับวันที่คุณเรืองไกรไปร้องเนี่ย
อืม
มันวันเดียวกัน ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันแปลกๆหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
อ่ะทีนี้นะครับไปดูเรื่องที่เขามีการพูดถึงกันก็คือเรื่องของการนำแบบนำส่งงบการเงินที่ ไอ ที วี ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้างบการเงินรอบปีบัญชีสิ้นสุดนะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า
อืม
จะพบว่ามีการระบุประเภทธุรกิจนะครับว่าเป็นสื่อโทรทัศน์
ครับ
และระบุสินค้าบริการนะครับว่าเป็นสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุนแต่เอกสารงบการเงินของ
อืม
ไอ ที วี นะครับในช่วงปีย้อนหลังก็คือช่วงปีปีบัญชี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง นะครับระบุประเภทธุรกิจว่าเป็นกิจกรรมของบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลัก แต่มาในช่วงของปี หกสิบสามถึงหกสิบสี่ นะครับระบุประเภทธุรกิจว่าเป็นสื่อโทรทัศน์โดยในส่วนของสินค้าและบริการเนี่ยได้ระบุรายละเอียดนะครับว่าปัจจุบันไม่ได้ดำเนินการเนื่องจากติดคดีความอยู่เอาไปฟังรายละเอียดช่วงนี้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ข้อความที่ระบุในเอกสารงบนะครับ ที่ผมพูดถึงทั้งสองชิ้นนี้ขัดแย้งกับสิ่งที่นายคิมกล่าวในที่ประชุมผู้ถือหุ้น อย่างชัดเจนในการตอบคำถามสองข้อ เพราะถ้า ไอ ที วี มีแผนธุรกิจดังกล่าวจริง นายคิมย่อมต้องแจ้งในที่ประชุม ผู้ถือหุ้นตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้ว ถึงความเป็นไปได้ ในการที่จะมีแผนธุรกิจใหม่ แต่ปรากฏว่า หลังจากการประชุมผู้ถือหุ้นเพียงสองวัน คือในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน คณะกรรมการบริษัท กลับมีเอกสารบอกว่ามีมติรับทราบแผนธุรกิจใหม่ในช่วงไตรมาสสอง ผ่านไปสองวันเองนะครับ และบริษัทจะรับรู้รายได้ภายในไตรมาสนี้ ซึ่งผิดวิสัยอย่างยิ่ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเพียงสองวันนายคิมนะครับประธานกรรมการบริษัทและเป็นประธานในที่ประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่ ยังผู้ถือหุ้นสามัญนะครับ ยังไม่เคยรับทราบความเป็นไปได้ ในการดำเนินกิจการใดๆเลย และยังให้ข้อมูลต่อผู้ถือหุ้นว่า จนกว่าคดีจะถึงที่สุด นะครับ ต้องรอจนกว่าคดีถึงที่สุดนะครับ ไม่อย่างนั้นก็เป็นไปได้ยากมากที่บริษัทจะดำเนินการใดๆนี่เป็นการจงใจแก้ไข ให้สอดรับกับบรรดาเอกสารต่างๆที่ได้ตกแต่งจัดทำขึ้นในภายหลังใช่หรือไม่
อ่ะนั่นก็คือในช่วงของการแถลงข่าวนะครับทีนี้พอภายหลังการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามว่าเอกสารที่มีอยู่ตอนนี้นะครับจะไปหักล้างประเด็นการถือหุ้น ไอทีวี ของคุณพิธาได้หรือไม่นะครับประเด็นนี้เนี่ยทางคุณชัยธวัฒน์บอกว่า มีส่วนสำคัญที่จะทำให้สังคมเนี่ยได้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการที่พยายามจะหาเงื่อนไขมาขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลส่วนจะมีการตัดต่อคลิปหรือเปล่านั้นนะครับทางคุณชัยธวัฒน์ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีการตัดต่อแต่ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือบริษัท InTouch ควรจะเร่งเปิดคลิปตัวเต็มออกมาเพื่อให้สังคมเนี่ยหายสงสัยให้เร็วที่สุดส่วนจะมีการดำเนินคดีกับใครบ้างตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกันอยู่ครับ
อืมนะ